มาครับนี่นะครับเป็น ขนมโคโครินั่นเองนะครับเรามาลุ้นการ์ด Masked Rider กันนะครับ วันนี้ห่อเดียวพอนะครับเป็นโอ้โห เห็นแล้วครับสีอะไรเอ่ยสีแดงนะครับ ไวมาก เป็นสีแดงนะครับโอ้โห สีแดงเนี่ยนะครับอันดับต้นๆเลยคือจะเป็นกีกี้นะครับแต่ว่า สิ่งที่รอคอยก็คือ SSR นั่นเองนะครับ มา เรามาลุ้นพร้อมกันนะครับว่าจะเป็น SSR หรือเปล่านะครับ พร้อมครับ 1 2 3 ครับโอ้โหเป็นช็อกเกอร์นะครับ โอเคลุ้นกันต่อไปครับ SSR จะมาเมื่อไหร่กับ Masked Rider นะครับ
จะมาหรือโอ้โหสีเขียวมาเลยนะครับ สีเขียวมาเลยก็ลุ้นด้านหน้าเลยครับโอ้เป็นอะไรครับ เป็น Masked Rider 1นะครับหรือ โอ้โหเขียวนะครับ เขียวนะครับก็ลุ้นด้านหน้าเลยนะครับ1 2 3โอ้เป็นไบโอนะครับเป็นไบโอ RX นั่นเองนะครับ ขอให้เป็นหลังแดง หลังเขียวนะครับไม่เป็นไรครับลุ้นกันต่อไปครับ1 2 3ด้านหน้าครับ ว้าว เป็น Black อีกแล้วนะครับ รู้สึกว่าผมจะถูกชะตากับ Black จริงๆเลยนะ โอ้สีเขียวนะครับ2และ3ครับอะไรเอ่ยว้าว ใบนี้ผมไม่ได้มานานมากแล้วนะครับเพราะว่าสีเขียวได้เยอะแล้ว โอ้โหยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับ1 2และ3ครับ ว้าว <laughs> ตัวโปรดเลยนะครับอันนี้เป็น Black นะครับ นะครับเป็นใบ Double R นั่นเองนะครับเป็น Masked Rider Black นะครับ สีเขียวนะครับไปไหน1 2และ3ครับ ว้าว06ครับหลังเขียวแน่เลย ว้าวหลังแดง3ครับ โอ้หลังเขียวแล้วนะครับ1 2 3ว้าวอันนี้ได้แล้วนะครับไบโอนะครับเป็น ไบอาร์นะครับอ่ะ1 2และ3ครับว้าว <laughs> โอเค นะครับเป็นกิกกี้แบบนี้นะครับอ่ะ โอ้สีเขียวมาเลยนะครับสีเขียวมาเลย1 2 3ครับ Rider 1 125นะครับใบนี้ สีเขียวนะครับเขียวอยู่1 2ด้านหน้าครับ3โอ้ ใบ Black นะครับ สีเขียวอยู่นะครับ1 2 3เป็น J นะครับ Rider J 3ครับโอ้โหสีเขียว2 3ด้านหน้าเอ้าเห็นไหมเนี่ย Black มาอีกแล้วนะครับใบเท่ๆเลยนะครับ สีเขียว 2 3 ว้าว 06 1 2 และ 3 ครับ ว้าวโหอย่างชอบเลยนะครับ รู้ว่าชอบใบนี้มาใหญ่เลยนะครับ Black นั่นเองนะครับ เป็น Black RX 1 2 และ 3 ครับ ว้าว สีแดง ว้าว สีแดงมาแล้วนะครับ ว้าว สีแดงมา เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะครับ และ 3 ครับ ว้าว ใบนี้นะครับ และ 3 ครับ ว้าว เป็นกีกี้นะครับ ว้าว ใบม่วง ใบม่วงครับ เอาแล้วครับ 005 หรือ 006 ครับ มาลุ้นพร้อมกันครับ 2 และ 3 ครับ ว้าว อันนี้คือใบ 006 นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะได้ 006 1 2 และ 3 ครับ ว้าว ใบนี้นี่ได้ใบนี้มานะครับ